เถระ เจ้าคณะพระสังฆาธิการพระภิกษุสามเณรเถรเจ้า มาณโอกาสนี้ ขอ เจริญพรกับบรรดาคณะศรัทธาเฒ่าแก่พ่อแม่พี่น้อง นักศีลนักบุญอุบาสกอุบาสิกาสาธุชนคนดีแขกผู้มีเกียรติท่านทั้งหลายทุกท่าน ในกาล เวลานี้เป็นเวลาเอาจะได้เลิกซากส่งสการ หลวงพ่อพระครูพิสารพัฒนาวิกรม หลวงพ่อชาญศิลป์ธีระปุญโญ อายุได้84 ปีพรรษา 53 อดีตเจ้าวัดวัดบุญเกิดอดีตเจ้าคณะตำบลพระบาทเขต 3 กิติมาศักดิ์ อาตมาภาพในนาม ท่านพระทิตินาถอากปัญโยผู้รักษาการแทนเจ้าวัดวัดบุญเกิดพร้อมโดยพระภิกษุสามเณรเถรเจ้าวัดบุญเกิดคณะศรัทธา วัดบุญเกิดภายใต้การนำของท่านสท.ออดตาเต็มดวงพร้อมโดยคณะกรรมการคณะศรัทธาถิ่นจองของวัดสันนิบาตตันเข้าอุปถัมภ์ปฐากยังวัดบุญเกิดก็ขออนุโมทนาขอบอกขอบใจขอบคุณกรรมดาคณะศรัทธาเฒ่าแก่พ่อแม่พี่น้อง แขกผู้มีเกียรติต่างหลายที่ได้มาช่วยกันจัดการจัดงาน ถวายหลวงพ่อนับตั้งแต่หลวงพ่อได้ถึงแก่การมรณภาพลงได้ส่งน้ำศพได้ทำบุญ สตมวาน 7 วันก็ดีปัญญาสมวาน50 วันก็ดีทำบุญ100 วันเป็นลำดับมา หลอดมาถึง ใน วันทำบุญพระราชทานเพลิงศพในเวลาบ่าย 2 โมงในวันนี้ มาถึงกาลเวลาบัดนี้ ก็ขออนุโมทนาขอบอกขอบใจขอบคุณทุกท่าน โดยเฉพาะ บรรดาคณะลูกหลาน อันมี คุณโยม พี่ของหลวงพ่อพร้อมด้วยลูกหลานทุกท่าน ให้ได้มาเป็นเจ้าภาพผาสาทนกหัสดีลิง ก็ขออนุโมทนาขอบอกขอบใจขอบคุณ อันมี ตุปีน้อยตุปีแซมคณะศรัทธาวัดหนองหากระรวมเป็นเจ้าภาพผาสาทนกหัสดีลิง วันตอนเย็นวันนี้ก็ได้ พากันมาตั้ง โรงทาน ขออนุโมทนาขอบอกขอบใจขอบคุณกับท่านเจ้าอธิการจิตตพงศ์จิตตสุโภ เจ้าคณะตำบลพระบาทเขต 2เจ้าอาวาสวัดป่าขามได้มีสมณะเมตตาเป็นเจ้าภาพ ปฏิทิน พร้อมโดยรับเป็นเจ้าภาพหัววัดตันออก5 หัววัดเป็นจำนวนเงิน 10,000 บาท แล้วก็มี คณะศรัทธาเท่าแก่พ่อแม่พี่น้องเจ้าป่อนายแม่เจ้าปีนายน้อง รับเป็นเจ้าภาพอย่างไทยทานตานออกจำนวน100 ชุด แล้วก็มี ท่านพระทิฏฐินาถ อัคคปัญโยพร้อมโดยพระภิกษุสามเณรคณะศรัทธาญาติโยมได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพ ทำหนังสือที่ระลึกในงานพระราชทานเพลิงศพของหลวงพ่อ ผมเองได้มาเป็นเจ้าคณะ ตำบลพระบาทเขต 3ก็ได้รับเป็นเจ้าภาพถุงย่าม100 ใบ ในวันนี้ คณะศรัทธา ทุกท่านที่ได้มาร่วมบำเพ็ญบุญกุศล ขออนุโมทนาขอบอกขอบใจขอบคุณในส่วนมาตั้งโรงทาน ทุกลงในวันนี้ ตอนกลางวันก็ดี ตอนเย็นนี่ก็ดี ขออนุโมทนา ขอบอกขอบใจ ขอบคุณทุกท่านได้มาปู๋จาหลัว ปู๋จาผ้าไตรบังสุกุลก็ดี ได้ร่วมกันทำบุญ บ่ได้มาได้ฝากจตุปัจจัย ให้ญาติทานมาร่วมทำบุญก็ดี อาตมาภาพก็ขออนุโมทนา ขอบอกขอบใจ ขอบคุณทุกท่าน คณะศรัทธาวัดบุญเกิดของเฮาทุกท่านได้ช่วยกัน อย่าได้จัดการจัดงานพระราชทานเพลิงศพของหลวงพ่อได้สำเร็จลุล่วงไปโดยดี ขออนุโมทนาคณะกรรมการแผนกต่างๆ ทุกท่าน ที่ได้ช่วยกันจัดการจัดงาน มากแม่น นับตั้งแต่ว่าหลวงพ่อได้ถึงแก่การมรณภาพลงมารอดมาถึงในวันนี้ บางทีเขาจัดการจัดงาน การงานกินใหญ่ตานหลวง งานจ้างได้ทิมได้ตำกันพ่อง บ่ว่าพระสงฆ์องค์เจ้า บ่ว่าฆราวาส เจ้าบ้านของเฮา บางทีก็ได้เอ็กใส่กันพ่อง ได้ปากเสียงดังพ่อง ได้อู้ได้จ๋ากัน บางทีก็ได้ล่วงล้ำก้ำเกินกัน ก็ขอสุมาอภัยซึ่งกันและกัน ไปนับไปถือกัน เอากันเป็นปี้เป็นน้อง บ้านเดียวเคียวขาวกัน ปากันฮักตุ๊ฮักพระ ตุ๊พระอยู่วัดอยู่วา เฮาก็ฮักศรัทธา เอากันเป็นป้อเป็นแม่ เป็นลูกเป็นหลาน ทิมตำกันเล็กน้อยประการฉันใดก็สุมาอภัยซึ่งกันและกัน อย่าไปนับไปถือกัน จัดการจัดงานบางทีมันก็เครียด ฝนก็ค่ำ โมโหโทโส เอิ้นใส่กัน เอ็กใส่กัน อะหยังใส่กัน ทิมตำกันเล็กน้อยก็สุมาอภัยซึ่งกันและกัน ไปนับไปถือกัน จิตตะดวงวิญญาณของหลวงพ่อพระครูพิศาลพัฒนวิกรม หลวงพ่อชาญศิลป์ ธีระปุญโญ อายุได้ 84 ปี พรรษา 53 อดีตเจ้าวัดวัดบุญเกิด อดีตเจ้าคณะตำบลพระบาทเขต 3 กิตติมศักดิ์ ในกาลเวลานี้ ถึงกาลเวลาจะได้เลิกซากส่งสการหลวงพ่อ อาจจะได้จุดสายไฟมาแก้วเข้าสู่สรีระร่างของหลวงพ่อ แล้วจะได้ทำบุญเก็บอัฐิกระดูกของหลวงพ่อ ในวันพฤหัสที่ 27 เดือนมกราคม 2565 เวลา9 โมง จะได้มาหลอดมาถึงวันข้างหน้านี่ บัดนี้ ตังสมณศรัทธา มูลศรัทธา เหล่าเจ้าข้าต้านตังหลาย ตังภายในและภายนอก ตังภายในก็หมายมีท่านพระธิตินาถ อัคคปัญโญ ผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดบุญเกิด พร้อมโดยยังพระภิกษุสามเณรเถรเจ้า เจ้าคณะพระสังฆาธิการ ตังภายนอกก็มีคุณพ่อนานคิติยา วังกาวี ป้อนานมูล เป็นเก๊า พร้อมโดยคณะศรัทธา เฒ่าแก่ป้อแม่ปี้น้องทุกท่าน ก็ได้ปากั๋นตกแต่งแป๋งพร่ำพร้อม น้อมนำมายังวัตถุบุปผาและจาดวงดอกข้าวตอกดอกไม้ ตี้เปิงลำเตียน น้ำอบน้ำหอม น้ำขมิ้นส้มป่อย เปื้อจักได้มาขอสุมากาละวะ 32 จิตตะดวงวิญญาณของหลวงพ่อ ในขณะที่หลวงพ่อได้มีชีวิตอยู่ ได้ดำรงขันอยู่ บางทีพระสงฆ์องค์เจ้าสามเณรเถรเจ้าคณะศรัทธา ได้ประมาทล่วงเกินหลวงพ่อด้วยกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ได้ตั้งใจ๋ก็ดี บ่ได้ตั้งใจ๋ก็ดี ก็ขอหื้อหลวงป้อได้อนุญาตปลงปันอโหสิกรรม อโหสิเวร เมื่อมีบาปมีกรรม เมื่อมีกรรมมีเวรซึ่งกั๋นและกั๋น ในขณะตี้หลวงพ่อได้ถูกโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียน เจ็บนั่นเป๋นนี่ บางทีลูกศิษย์ลูกหาคณะศรัทธาได้ยุกได้ยา ดูแลบ่ทั่วบ่ถึงโดยประก๋านฉันใด ก็ขอสุมาอภัย สุมาคารวะ ขอหลวงป้ออย่าไปนับไปถือ ในก๋านถึงแก่ก๋านมรณภาพลง หลวงพ่อบ่ได้สั่ง บ่ได้ลา บ่ได้บอก บ่ได้กล่าว บ่ได้ปลงยังอัฐบริขารเสนาสนะในวัดบุญเกิดตี้หลวงป้อได้กึ๊ดล้ำตำสร้างมาเป๋นต้นว่า อุโบสถวิหารก็ดี ศาลากำแปง ซุ้มประตู๋ กุฏิตี้อยู่ตี้อาศัย บัดนี้ก็ขอหลวงป้อมีธรรมะเมตตาได้ปลงยังเสนาสนะอัฐบริขาร กุฏิหอหง เอาไว้หื้อกับพระภิกษุสามเณรเถรเจ้า ได้อยู่วัดอยู่วา สืบยาวสาวกว้าง ต่อไปไปหน้า เปื้อหื้อมีบาปมีกรรม หื้ออยู่ดีมีสุข ในกาละเวลานี้ก็จะขอสุมาคารวะ ขอหื้อจิตตะดวงวิญญาณของหลวงป้อได้รับภัตตานุโมทนาตาน หื้อจิตวิญญาณ 32 ดวงประเสริฐของหลวงป้อ ได้รับเอาส่วนบุญส่วนกุศล รับเอาผละนาบุญกุศลแล้ว ก็ขอให้ได้ปล่อยป๊นออกจากตี้ยาก หื้อได้พรากออกจากตี้ตุ๊กข์ หื้อได้เถิงสุขตี้วิเศษ คือว่าพระเกศแก้ว จุฬามณีสลีมหาธาตุ หื้อหลวงป้อได้ป๊นตุ๊กข์ป๊นยาก ป๊นวิบากกรรมเวร หื้อจิตวิญญาณของหลวงป้อไปสู่สุคติ สัมปรายภพ คือภพภูมิตี้มีความสุขความเจริญ หื้อหลวงป้อได้ไปจ๋ำพรรษาตี้พระธาตุเกศแก้ว จุฬามณีสลีมหาธาตุ หื้อหลวงป้อได้ปั๋นศีลปั๋นปอน ได้อำนวยอวยพร หื้อบรรดาคณะศรัทธาเฒ่าแก่ป้อแม่ปี้น้อง ตังภายในและภายนอก ตี้ตั้งอกตั้งใจ๋ได้มาทำบุญในช่วงพระราชทานเพลิงศพก็ดี ในช่วงส่งสการ เลิกซากส่งสการหลวงป้อก็ดี ทุกท่านทุกคนได้มาตี้นี่ก็ดี บ่ได้มานะอันก็ต๋าม ก็ขอหื้อปากั๋นได้ป่อยป๊นเสียยังสัพพะตุ๊กข์ สัพพะโศก สัพพะโรค สัพพะภัย สัพพะเคราะห์เสนียดจัญไรตังหลายตังปวง หื้อมีความสุขความเจริญ มีโชคมีลาภ มีอายุมั่นขวัญยืน จะเดินทางไปตี้ตังสี่ ตี้ตังแปด ก็ขอเดินทางโดยสวัสดิภาพ แคล้วคลาดปลอดภัย อยู่เย็นเป๋นสุข ขอหื้อบุญฮักษา ขอหื้อเตวบุตรเตวดาคุ้มครอง ขอพระรัตนตรัยแก้วเจ้าสามประก๋านปกป้อง พระคุณของป้อ พระคุณของแม่ พระคุณครูบาอาจ๋ารย์ ได้ปกปักรักษา คุ้มครองรักษา มีโจคมีลาภ มีโจคมีชัย อันใดก็เต้า เงินคำไหลหลั่งเข้าทุกวัน เป๋นต้นว่าแก้วแหวนเงินทองเข้าของสมบัติขอหื้อไหลหลั่ง หลั่งมาเหมือนแม่น้ำแม่มหาสมุทรคงคา เมื่อได้แห้งเสียจากหาด เมื่อได้ขาดจากบ้านจากจอง ของบรรดาคณะศรัทธาเฒ่าแก่ป้อแม่ปี้น้อง แขกผู้มีเกียรติสาธุชน คนดีทุกท่าน ลำดับต่อไปก็หื้อปากั๋นตั้งอกตั้งใจ๋สุมาคารวะหลวงพ่อพระครูพิศาลพัฒนวิกรม หลวงพ่อชาญศิลป์ ธีรปุญโญ อายุได้ 84 ปี๋ พรรษา 53 อดีตเจ้าอาวาสวัดบุญเกิด อดีตเจ้าคณะตำบลพระบาท เขต 3 กิตติมศักดิ์ หลวงป้อได้รับภัตตาอนุโมทนาตานแส่ซ่องสาธุการ เอาส่วนแก้วของบุญ หลวงป้อบ่ต้องห่วงหาอะไรหยังอะ มีตี้ห่วงตี้หามหยัง กิ๋นดีตานดี ทำหื้อหลวงป้อสุดความสามารถของพระสงฆ์องค์เจ้าของคณะศรัทธา วันตา เม ภันเต สัพพังอาปาราตังขมาตาเม ภันเต มายากะตังปุญญังสามินาอนุโมติตปังสา มินากะตังปุญญังไมหังตาตปังสาธุสาธุอนุโมตา เมวันตาเม ภันเต สัพพังอาปาราตังขมาตาเม ภันเต มายากาตังปุญญังสาม ติตาปังสามินากาตังปุญญังไมหังตาตปังสาธุสาธุอนุโม ทา เมวันตาเม ภันเต เอาขันไปประเคน เห็นแล้วก็ความขันลงเลยเนอะ เอาเจ้าหน้าที่เก็บสัญญาบัตรพัดยศ เคลียร์พื้นที่เนอะจะเก็บยังไหวก็เก็บออกเลย กันตุง ลูกหลวงพ่อ สัญญาอันพัดยศเก็บ